สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่วันนี้เราจะมาดูที่เส้นวาสนานะครับ เส้นนี้ถือว่าเป็นเส้นที่สำคัญอีกเส้นหนึ่งที่ทุกคนต่างอยากรู้ความหมายที่แอบแฝง และความหมายตรงของเส้นวาสนาด้วย เส้นแห่งการเงินและการงานทรัพย์สิน ความร่ำรวยความมั่นคง ที่ถูกลิขิตจากกรรมของแต่ละคนที่ทำมา ในอดีตชาติ จนมาถึงปัจจุบันนี้นะครับ ก็คือเส้นวาสนา ฉะนั้นการที่เราจะดูเส้นวาสนา ก็ต้องรู้ความหมายของมันให้ด้วย เพื่อการทำความเข้าใจอันดี วันนี้ก็เลยจะมานำเสนอเกี่ยวกับเส้นวาสนาควบคู่กันกับเส้นอาทิตย์ที่ลงมาก่อนหน้านี้นะครับ แบบที่ท่านกำลังชมอยู่ตอนนี้คือแบบที่หนึ่งของเส้นวาสนานะครับ ครับเราก็ไปดูความหมายกันเลยนะครับทีนี้ ครับเส้นวาสนาในแบบที่หนึ่งชื่อเรียกว่า เส้นวาสนาสร้างตนในหลักฐาน เส้นวาสนาอ้อมโค้งทั้งเนินสุขและเนินหลักฐาน ยาวคู่ขนานกับเส้นชีวิต ดูเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆ บ่งถึงความรุ่งเรือง ความก้าวหน้า ในอาชีพการงานของผู้มีวาสนาลักษณะแบบนี้ จะมีการงานที่มั่นคงในลักษณะ ที่ทำเพื่อคนอื่นด้วย และ เพื่อตนเองก็ได้รับผลตอบแทนนำด้วย คือกิจการที่ตนเองที่รับจ้างคนอื่น จึงจะทำให้มีฐานะการเงินความมั่นคง ตลอดจนถึงต่อไปในอนาคต อาชีพที่มักเกี่ยวข้องก็คือ ในลักษณะของผู้รับเหมาก่อสร้าง รับจ้างวางระบบต่างๆ โรงงานผู้ผลิตสินค้าเป็นต้น ผู้ที่มีลักษณะวาสนาแบบนี้ รับรองได้เลยครับท่าน แม้จะเกิดมาจน ชีวิตภายภาคหน้าต่อไปรับรองว่า จะมีกินมีใช้มีความมั่นคงตลอดชีวิตได้แน่นอนนะครับ เส้นวาสนาในแบบที่สองเส้นวาสนาเกิดจากส้นมือ เส้นยาวเอียงขนานกับเส้นชีวิต เส้นวาสนาที่ยาว แตะที่เส้นสมอง มีลักษณะ ขนานกันกับเส้นชีวิตนั้น หมายความว่า เจ้าของมือ เป็นผู้ที่คิดอ่านวางแผนเรื่องงานตลอด แล้วมีอีกเส้นเข้าเนินเสา หมายเอาการงานการเงินความมั่นคงเป็นหลักฐาน แต่ก็มักพบพานความร้อนใจ แม้จะร่ำรวยสักเพียงใดก็ร้อนรน ต้นเส้นที่แยกออกเป็นสามง่าม บ่งบอกถึงธุรกิจทั้งสามอย่าง ที่ทำได้ในเวลาเดียวกัน ผู้มีวาสนาแบบนี้จงเชื่อมั่น ไม่มีวันอับจนลงแน่นอน จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินและเงินทอง มากกายกองทั้งบริวารและบารมี ที่สะสม
มหัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
จงเชื่อใจในวาสนาตน แล้วจะหลุดพ้นจากความจนนิรันดร ครับนี่คือในลักษณะของ รูปแบบของเส้นวาสนาในแบบที่สอง ครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาก็ไปที่เส้นหมายเลข3วาสนาเส้นหมายเลข3รูปแบบของเส้นวาสนาที่เกิดจากเส้นโรคหรือเส้นธุรกิจ และมีเส้นวาสนาอีกเส้นวิ่งค้ำ คืองานที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับหน่วยงานอื่นๆด้วยนั่นเอง และการเลือกอาชีพ ผู้มีลักษณะของวาสนาแบบนี้ จะเป็นงานที่อยู่ในตึกในอาคาร ลักษณะของงานจะเกี่ยวข้องกับการใช้ความคิด การวิเคราะห์ การวิจัย การปรับปรุงอยู่เสมอ จุดนี้อ่านจากลักษณะของเส้นตรงส้นข้อมือ และเป็นงานที่มีความเครียดสูงในลักษณะของเส้นวาสนาที่ดูคู่ขนานกับเส้นชีวิต แต่เส้นยังไม่สามารถผ่านเส้นสมอง และมีเส้นหักมารับลงอีก หมายถึงช่วงสภาวะ ที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงในการงาน แต่เมื่อล่วงอายุเข้า 36 ปีไป การงานจะมั่นคง การเงินและตำแหน่งจะเจิดจ้า สำหรับผู้มีเส้นวาสนาในแบบที่3นี้ ถือว่าจะดีมั่นคงในลักษณะของงานประจำ ในอนาคตได้นั่นเองนะครับ ต่อกันเลยกับเส้นวาสนาในรูปแบบที่4นะครับ เส้นวาสนาเกิดจากเนินจันทร์ลักษณะเส้น มีลักษณะอ่อนช้อยวิ่งไปอยู่ใต้เนินเสา แล้วมีเส้นวาสนาเกิดข้างเส้นชีวิต เป็นเส้นที่ขาดบ้าง และมีเส้นอุปสรรคตัดอีกบ้าง เส้นชีวิตแตกไม่เข้มแข็งด้วย มีเส้นล้มเหลวจากสมองย้อยลงมารับอีก ผู้มีลักษณะวาสนาแบบนี้ มักจะติดความสบาย ทำให้ขี้เกียจขาดความอดทน ไม่กระตือรือร้นในงานสักเท่าไหร่ หากมีผู้คอยเอาใจก็ยิ่งเสียมาก เป็นวาสนาที่การเงินมักขัดสน แต่ยังดีที่เนินฝ่ามือที่ยังดูเต็ม มีการมีงานเงินยังพอหาได้ใช้ ผู้มีวาสนาในแบบที่4นี้จุดเสียคือเส้นอุปสรรคที่ตัดเส้นวาสนาที่ออกมาจากเส้นชีวิตนั่นเองนะครับ เส้นวาสนาที่ยังสั้น ฉะนั้นจึงต้องขยันและรู้จักเจ็บอดออมในการใช้จ่ายเงินให้ดี เพราะวาสนาแบบนี้มันมักจะดีอยู่ในช่วงต้นๆนั่นเองนะครับ